ทำไมวิ่งแล้วรู้สึกอยากจะอาเจียนหรืออ้วกนะครับ นักวิ่งหลายๆคนอาจจะต้องเคยผ่านช่วงที่วิ่งแล้วรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนอยากอาเจียนมานะครับทำเอาทรมานจนไม่อยากจะวิ่งต่อเลยนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับมีอยู่สามสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกเลยนะครับ วิ่งในขณะที่ท้องว่างนะครับ นักวิ่งบางคนกลัวว่าวิ่งแล้วจะรู้สึกจุกนะครับ ก็เลยไม่กล้าทานอาหารนะก่อนวิ่งนั่นเองครับ แต่หารู้หรือไม่นะความรู้สึกอยากอาเจียนนั้นมันเกิดจากการท้องว่างนั่นเองนะครับ เวลาเราตื่นขึ้นมานะครับ ก็ออกไปวิ่งทันที ทั้งนี้สาเหตุก็เกิดจากอาการท้องว่าง เกินไปน้ำตาลในเลือดนะครับ ระดับต่ำลงนั่นเองนะส่งผลให้รู้สึกไม่สดชื่นไม่มีแรงนะครับ รู้สึกอยากอาเจียนนั่นเองนะครับ สาเหตุที่สองนะครับ ดื่มนมก่อนวิ่งนะครับ ง่ายดี นักวิ่งหลายคนชอบคิดว่าทานโปรตีนก่อนวิ่งจะช่วยพัฒนาการกล้ามเนื้อนะครับ หรือทานนมก่อนวิ่งก็ได้ง่ายดี เลยกินนมเข้าไปนะครับก่อนวิ่ง แต่การดื่มนมหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนมเป็นสิ่งที่ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะต้องมีปัญหากับการย่อยที่อยู่ในนมในเมื่อออกกำลังกายเวลาวิงเวียนและอาเจียนทำให้แผนที่จะซ้อมวิ่งในวันนั้นเนี่ยต้องพังไปเลยนะครับ สาเหตุที่สามนะครับ ดื่มน้ำน้อยไปก่อนวิ่งนะครับ การดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับ ระหว่างวิ่งนะครับ ถือเป็นสิ่งสำคัญก่อนวิ่งเลยนะครับ ดื่มน้ำมากไปก็ไม่ดี แต่ถ้าหากดื่มน้ำไม่เพียงพออาจจะเกิดภาวะขาดน้ำและเป็นอีกสาเหตุนะครับ ที่ทำให้นักวิ่งรู้สึกอยากอาเจียนเวลาวิ่งด้วยนะครับ หากต้องไปออกกำลังกายหรือวิ่งในช่วงที่มีอากาศร้อนและเสียเหงื่อมากๆนะครับ การดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อร่างกายนะครับ ค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับ ดื่มน้ำให้พอไม่มากนะครับ หรือไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ก่อนเริ่มวิ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ในเวลาเดียวกันครับก็จะทำให้ระบบย่อยของเรานะครับ หนักจนเกินไปด้วยนะครับ ถ้าดื่มน้ำมากจนเกินไปนะครับ